สวัสดีครับ ผมเบสเทพจุติอนุโมทามิครับ วันนี้เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันมาฆบูชา หรือวันมาฆปูรณมีบูชาที่เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น นั่นก็คือ พระอรหันต์ขีณาสพ 1,250 รูป ได้มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นพระภิกขุที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงอุปสมบทให้ด้วยพระองค์เองครับ และพระพุทธองค์ก็ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกขุเหล่านั้น ให้ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม และการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วครับ ผ่านมากว่า 2,600 ปีแล้วนะครับ นับตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มาจนถึงยุคปัจจุบัน ก็มีคำสอนต่างๆนะครับ ที่บิดเบือนมากมาย และในวันนี้เป็นวันที่สำคัญทางศาสนาพุทธผมในฐานะชาวพุทธ ขอโอกาสนำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ Greetings everyone, my name is Tepchuti Anumotami and today is the most important day in the Buddhist. It is because that the enlightenment bhikkhu in total of 1,250 enlightened bhikkhu come without the message and without any occasion to meet the Buddha by themselves. And all of them are the enlightenment by Buddha himself also too. And the Buddha say and teach them about no make a sin and make your pathway in the same as good and have the mindfulness as bright. It is long as far as 2,600 years ago until the Buddha enlightenment and came to the present day. Everything has changed and everything of Buddha will have many reference. So today I'm gonna bring the Buddha Vachana, that's the word that came from Buddha by himself. And let us begin with the first. Akkivesana, I from the beginning until the last word of I speaking, I kept my mind in the control and everything. As people will know that we regular do this. อัคคิเวสนะ เรานั้นหรือจำเดิมแต่เริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆ ย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิต อันเป็นในภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ กระทำให้มีจิตเป็นเอก ดังเช่นที่คนทั้งหลาย เคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำ ดังนี้ พุทธวจนะ Bhikkhu, you guided by me with this Dhamma, which is a effective, immensely effective, which is way make and cause you in the utter way of same path. ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเป็นผู้ที่เรานำไปแล้วด้วยธรรมนี้ อันเป็นธรรมที่พึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมที่ไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ พุทธวจนะ Bhikkhu, until the last of when I enlightenment, until the last day of my that reached to Nirvana, I keep my mind and every single one that keep in my mind and control. So the otherwise had the same and pathway, no exception. ภิกขุทั้งหลาย นับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จนกระทั่งถึงราตรีที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ตลอดเวลาระหว่างนั้น ตถาคตได้กล่าวสอน พร่ำสอน แสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย สาธุครับ โดยพระสูตรเหล่านี้นะครับผมเป็น 3 ใน 10 พระสูตรสำคัญนะครับ ซึ่งผมได้ยกมาแค่ 3 นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ ถึงการที่พระองค์ได้พูดออกมาและตรัสออกมาจากพุทธวจนะนะครับ So these three of the 10 of important sutta from the Buddha Vachana I bring here to see the example that what Buddha say. ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเวลาของผมใกล้จะหมดลงแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับผม หมั่นมีความเพียรในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ So today my time is running out now, and remember, keep your mind and make a meditate every time if you had a chance. ครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ And today I'm gonna say goodbye to everyone.